ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ double shot หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
รักผมเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนที่จากมองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนเลยพี่ก็ดม แต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จมขาดคนดู ใจ
เอาละครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
รู้สึกว่าน้ำตาไหลครับเพราะกองเชียร์เยอะครับผมครับ
กองเชียร์เย่อะจริงๆครับคุณกบถ้าคุณกบเห็นนะฮะ
นี พี่กบขอไมค์คืนก่อนนะคะมาร้องไปแล้วเรียบร้อย
ครับก็จากการขับร้องของตัวแทนนะฮะทั้งสามคนคุณกบหัวหน้าวง
ค่ะ
Capella Tree นะครับเป็นไงคุณกบร้องไปแล้วคิดว่าเราร้องถูกต้องหมดทุกคำไหมครับ
ก็น่าจะถูกต้องหมดทุกคำนะครับผมครับ
นะ
ครับ
พี่แซน
นะครับ
ครับผม
คุณแซนครับ
พี่แซนฟังพี่กบร้องไปแล้วคิดว่าร้องถูกไหมคะ
ถูกครับผมครับ ถูกทุกคำนะครับผม
ผมบอกตรงๆว่า ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
นี่ เป็นกำลังใจให้กับ Acapella ทรีนะคะแต่ว่าคำเฉลยไม่รู้จะยังไงนะคุณป๋านะ
ครับ
จะทะลุใจหรือไม่ต้องอยู่ที่คุณป๋ากับคำเฉลยนี้ว่าร้องได้หรือร้องผิด
ครับ
ภาวนาขอให้ถูกหมดครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะการแข่งขันก็ย่อมเป็นการแข่งขันนะครับย่อมมีผิดย่อมมีถูกนะครับมีสองด้านเท่านั้นเองนะครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท คุณกบร้องไปแล้วนะครับตกลงว่าคุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
จับมือกันไว้พี่ปรีชาจับมือกันไว้ จับมือกันไว้จับมือกันไว้พี่แซนจับมือกันไว้
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท คุณกบ ร้อง ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน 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 ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ครับร้องได้จริงๆร้องถูกต้องหมดทุกคำเลยครับ
ร้องได้แบบนี้ค่ะอาแคปเปร่าทรีรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาทครับ จากบทเพลงของคุณเอกราชสุวรรณภูมินะครับกระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะครับหัวหน้าวงไม่พลาดครับหัวหน้าวงทำได้แล้วคุณปรีชาเป็นไงครับ
ครับผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เราอยากจะต่อไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งแต่เผอิญว่าเวลาของรายการเราหมดลงนะครับเพราะฉะนั้น
ไปบอกไปบอกสปอนเซอร์ให้ต่ออีกหกเดือนยาวๆ
Thairath ทีวีใช่ไหมครับ
ครับ
ขอต่ออีก
on air ติดกันไปเลยค่ะหกเดือนยาวๆค่ะ
ก็ต้องมาต่อกันในคราวต่อไปกับสามหนุ่มนี่นะครับทั้งคุณปรีชาคุณกบและคุณแซนในนามของ Capilla Tree
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าสามท่านนี้เป็นหนึ่งเดียวเราอาจจะได้เห็นคุณแซนร้องบ้างคุณปรีชาร้องบ้างในคราวต่อไปก็คอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาทั้งสามคนนี้นะฮะ ก็กลับมาพบกับพวกเขาทั้งสามคนได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจบจากนี้มีอะไรต่อครับคุณเป็กกี้
จบจากนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะเรื่องราวชีวิตที่สุดแสนเข้มข้นเช่นกันค่ะดูแล้วได้กำลังใจดูแล้วได้พลังแน่นอนค่ะคุณเอชยามิตรชัยรออยู่กับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจได้ หันไปก่อนกันได้พี่ปีชา
ชีวิตเขามีแต่ความสุขแล้วเราอยู่กับเขาเนี่ยเราก็มีความสุขมากตลอดเวลาที่เราอยู่กับเขา
อันนี้จริง
เพราะฉะนั้นก็คือว่าสามสหายมารวมกันแล้วหัวใจก็ไร้กังวล
ไพรวันลูกเพชรกลับมาคืนชีพอีกที
โอ้โหถ้าอย่างนี้
พี่ปีชาร้องลิเกได้ด้วยเหรอ
ครับพี่มาคอยแม่เนื้อทองเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็นแม่ดวง ใจ
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี